สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ M and M Channel อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เราจะมาร่วมกิจกรรมดีๆ จาก MG เปิดรายทางล่าสมบัติ MG Save Save Rally ค่ะ ทริปแรลลี่ สองวัน หนึ่งคืน จากกรุงเทพไปกาญจนบุรี ที่เต็มไปด้วยความสนุกและความท้าทาย และกิจกรรมที่เจ้าของรถ MG อย่างเราได้ออกผจญภัยแบบจัดเต็ม ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การขับรถเที่ยวนะคะ แต่เป็นทริปที่ทำให้เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้ร่วมกิจกรรมล่าสมบัติมันๆ และได้ใช้สมรรถนะของ MG สาม Hybrid Plus แบบเต็มที่ตลอดเส้นทาง ตามไปดูกันค่ะว่าเราจะพากันไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ กับ MG สาม Hybrid Plus ประหยัดให้เห็น เติมประสบการณ์ให้ชีวิต เราเริ่มออกสตาร์ทกันที่พาซิโอกาญจนาภิเษกค่ะ มุ่งสู่กาญจนบุรี ระหว่างทางมีกิจกรรมสนุกๆ ให้ไม่เบื่อเพื่อเก็บคะแนน ไม่นานเราก็มาถึงจุดเช็คอินจุดแรกคือองค์พระปฐมเจดีย์ เราเช็คอัตราการสิ้นเปลืองคือ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลต่อลิตรค่ะ ถือว่าประหยัดกันเลยทีเดียว ถ่ายรูปเช็คอินกันสักหน่อยแล้วไปกันต่อค่ะ
แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองจะเป็น ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ
และแล้วเราก็มาถึงกาญจนบุรีค่ะ เส้นชัยของเราคือโรงงานกระดาษค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นโรงผลิตกระดาษสำหรับธนบัตรมาก่อนค่ะ มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีเลยค่ะ ใครชอบถ่ายรูปแบบวินเทจนะคะ แนะนำเลยค่ะ และครั้งนี้นะคะเราโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้รับอนุญาตเข้ามาภายในอาคารค่ะ โดยซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่ได้มีการเปิดให้เข้าชมนะคะ และครั้งเนี้ยถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ หลังจากทำกิจกรรมที่โรงงานกระดาษเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็ทานอาหารกลางวันแสนอร่อยบนแพชมวิวแม่น้ำแควค่ะ และยิ่งทำให้มีความสุขไปมากกว่านั้นนะคะ ไฮไลท์สำคัญคือสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ที่จะต้องถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันสักหน่อยค่ะ และสกายวอล์กที่เปิดมุมมองขึ้นจากแพทำให้รู้สึกสวยงามและอลังการไปมากเลยค่ะ จบจากการล่องแพเราก็เข้าที่พักกันค่ะ วันนี้เราพักกันที่ The Site River Kwai ค่ะ ติดแม่น้ำด้วยนะคะ ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแควด้วย ที่นี่ชิคมากค่ะ พื้นที่สีเขียวเยอะมากสบายตา ห้องใหญ่แล้วก็นอนสบายด้วยค่ะ กิจกรรมทางน้ำที่นิยมทำกันมากก็คือ การพายเรือคายักหรือ surfboard ที่จะไปชมสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ อยากจะบอกว่าน่าสนุกมากๆเลยค่ะ และนี่คือลานกิจกรรมของเราในเย็นวันนี้ค่ะ จัดได้ดูอลังการมากเลย ทั้งแสงสีเสียงพร้อมค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
รอบด้วยกันนะฮะโอ้โห
ครับสวัสดีครับผม
ก็วันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
วันนี้มาในกิจกรรมที่ชื่อว่า MG Save Save Challenge นะ อยากจะถามเลยที่เราเป็นหัวหน้าทีมเรามีเทคนิคการขับอย่างไรให้ประหยัดบ้าง
ครับพี่ นะจริงๆต้องบอกว่าขอแชร์ของทาง MG3 Hybrid Plus
ครับ
ก็คือผมอะแชร์นะครับลูกทีมไปแต่พอสอบถามกับพี่ๆน้องๆว่าเฮ้ยขับประหยัดกว่าที่ผมขับอีกกลายเป็นว่าหลายๆคนนี่ก็แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มากว่าเขามีเทคนิคในการขับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ใช่ก็ก็
ของการเลี้ยงคันเร่งในการใช้ความเร็วคงที่
ของเราเดินมายี่สิบแปดแล้ว
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการใช้ระบบช่วยขับ
รู้ป่ะ
อ
อันนี้ทำให้รถเนี่ยื
ตอนหลังเรา
ม
ประหยัดมากๆแล้วก็
มาเร่งไง
MG3 Hybrid Plus เนี่ยได้เรื่องประหยัดแล้วก็อัตราเร่งที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เพราะเรากลัวว่าไม่ทัน
อืม
ก็เลยเซอร์ไพรส์ไปอีกใหญ่เลยคือแบบโอ้โหกลายเป็นว่าผม
ไป ต้องเรียนรู้กับเขา
มาขอ ต้องเรียนรู้กับพี่ๆเขาเพราะพี่ๆเขาคือผู้ใช้งานจริง
เออ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่ให้ข้อมูลผมมาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคือเนี่ยก็ต้องก็ต้องขอบคุณเพราะว่าผมเป็นคนรีวิวก็จะได้ไปสื่อสารให้กับคนที่กำลังจะเล็งรถคันนี้อยู่ว่าขับเป็นยังไงเพิ่มเติมได้ข้อมูลที่ดีมากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
เออ ครับ อ๋อ อ๋อ ปรบมือให้คุณโอ๊คด้วย อ่า
มาถึงช่วงเวลาการประกวดการแต่งกายธีมล่าสมบัติค่ะ ทุกคนจัดมาเต็มกันสุดๆไปเลยค่ะ รับกล่องสมบัติกันไปเลยค่ะ MG เขาแจกจริงค่ะ เราก็ได้สมบัติชิ้นเล็กๆติดไม้ติดมือกันมาด้วยนะคะ หลังจากแจกรางวัลพวกเราก็สนุกกันสุดๆไปเลยค่ะ สนุกแค่ไหนเดี๋ยวพามาให้ดูค่ะ ขำไม่หยุดเลยค่ะ
Make me afraid, make me harder, make me lose my brain, make me water, make me afraid, make me harder, make me lose my brain, make me water.
เป็นไข้แล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อยได้ไหม
ว่า
นี่สงกรานต์หรือไง โอ้โหสัตว์น้ำไม่พักเลยดู
สาดกันขนาดนี้ Let me, let me, let me ก็เพียงแค่เธอได้เห็น me up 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 all night I'm gonna make you ทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you feel like
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุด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 
เขาเต้นแบบนี้เหรอฮะ
หยุดหยุดหยุด
พร้อมมาก
หยุดกูขอไปอยู่ตรงนั้นเองกูขอไปอยู่ตรงนั้นเอง กูขออยู่ตรงนั้นเอง
ขอใช้สิทธิ์นั้นทันที
กูเป็นหัวหน้า
กูชอบใช้สิทธิ์หัวหน้า
กูเป็นหัวหน้า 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 เดี๋ยวพี่จะคิวก่อนนะหนึ่งสองสาม ไม่มันต้องความบันเทิง โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสอง
Let me, let me, let me
ไปได้วงได้วง
Let me, let me, let me ก็เพียงแค่เธอได้เห็น me up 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 all night Baby girl ฉันจะทำให้เธอพอ
ในเช้าวันที่สองของการเดินทางก็มีกิจกรรมการตักบาตรทำบุญในยามเช้าค่ะทำให้สุขใจ ชื่นใจ อิ่มบุญกันเลยทีเดียวค่ะ อิ่มบุญแล้วมาเติมอาหารให้กับเราค่ะ ให้เราอิ่มท้องเพื่อการเดินทางครั้งต่อไปค่ะ แม้ว่ากิจกรรม MG3 จะจบลงแล้ว แต่พลังที่เหลืออยู่ของ MG3 Hybrid Plus ยังเหลืออยู่นะคะ เราจึงจะออกเดินทางเที่ยวกัน ต่อค่ะ ที่นี่สกายวอล์กสองแควแม่น้ำกองค่ะ มาเที่ยวชมพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตกสวยงามมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นแสง twilight ขอบฟ้าสีแดงตัดกับสีฟ้าที่สวยงามมากๆเลย วิวนี้คือ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ จากสะพานที่สร้างไปกลางแม่น้ำแม่กลอง เป็นความสวยงามที่แสนวิวมากเลยค่ะ และส่งท้ายคลิปเราเลือกขับน้องเฉาก๊วย MG3 HybridPlus ไปที่จุดชมวิวเนินสวรรค์ที่ห่างจากตัวเมืองกาญหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลค่ะ เพื่อมาชมความมหัศจรรย์ของดาวที่เต็มท้องฟ้า นั่งนับดาวตกกันเพลินๆไปเลยค่ะ น้องเฉาก๊วยหรือ MG3 HybridPlus ของเรามีสมรรถนะที่ดีและประหยัดมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าทำให้เราได้มาเติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวได้เต็มที่ หากเพื่อนสนใจไปลองขับดูค่ะ ลากันไปด้วยดวงดาวที่เต็มไปด้วยท้องฟ้าเลยนะคะ